รายงานการผลิตปี 2564/65 โรงน้ำตาล 57 แห่ง ปริมาณอ้อยเข้าหีบ แจ้งหยุดรับอ้อยช่วงปีใหม่ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนที่รับชมช่องคนเล่าข่าว ก่อนจะรับชมคลิป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เป็นกำลังใจให้กับช่องคนเล่าข่าวด้วยนะครับ มาดูรายงานการผลิตอ้อยนะครับที่พี่น้องชาวไร่อ้อยทุกท่านนะครับได้นำอ้อยเข้าหีบให้กับทางโรงงาน ในปีการผลิต 2564/65 จากโรงงานน้ำตาลทั้ง 57 แห่งทั่วประเทศไทยนะครับ มีปริมาณอ้อยเข้าหีบล่าสุดนะครับอยู่ที่ 1 ล้านตันต่อวัน และอ้อยเข้าสะสมประมาณ 10 ล้านตันนะครับ ในขณะนี้นะครับโรงงานน้ำตาลเปิดหีบทั้งหมด 56 แห่งด้วยกัน และมีอ้อยเข้าหีบประจำวันอยู่ที่ 1,015,891 ตันต่อวัน และมีอ้อยเข้าหีบสะสมนะครับอยู่ที่ 10,311,363 ตันนะครับ มีค่าความหวานเฉลี่ยอยู่ที่ 11.47 CCS และสัดส่วนอ้อยสดนะครับจะอยู่ที่ 80.95% ผลผลิตต่อตันอ้อยนะครับจะอยู่ที่ 83.05 กิโลกรัมน้ำตาล และผลผลิตต่อตันอ้อยที่ 10 CCS นะครับอยู่ที่ 72.39 กิโลกรัมน้ำตาลนั่นเองนะครับ ในช่วงนี้นะครับในหลายพื้นที่อาจจะมีฝนตกหนักนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเขตทางภาคตะวันออกนะครับ แล้วก็ภาคทางอีสานตอนล่าง อาจจะส่งผลกระทบต่อการตัดอ้อยของพี่น้องชาวไร่อ้อยทุกท่านได้นะครับ สำหรับแหล่งอ้อยที่มีโอกาสเกิดฝนตกหนักนะครับ พี่น้องชาวไร่อ้อยต้องระมัดระวังนะครับในเรื่องของการเผาอ้อยค้างไร่นะครับ และลงตัดอ้อยไม่ได้ หากมีการตัดอ้อยกองค้างไร่นะครับ ให้ใช้รถคีบนะครับ เพื่อที่จะไม่มีปัญหาดินทรายปนกลับมากับอ้อยนะครับ สำหรับอ้อยรถตัดนะครับ อาจจะเกิดปัญหาในเรื่องของการติดลมนะครับ หรือระบบพัดลมเป่าใบอ้อยไม่หมดนะครับ ทางโรงงานน้ำตาลทั้ง 57 แห่งนะครับ ได้แจ้งหยุดรับอ้อยในช่วงปีใหม่ ประมาณวันที่ 29 ธันวาคม ปี 2564 จนถึงวันที่ 3 มกราคม ปี 2565 นะครับ โดยจะเริ่มทยอยหยุดรับอ้อยนะครับชั่วคราว โดยจะเริ่มเปิดหีบอีกทีนะครับในวันที่ 3 มกราคม ปี 2565 นั่นเองนะครับ ทางส่วนราชการนะครับได้ขอความร่วมมือกับทางพี่น้องชาวไร่อ้อยทุกท่านนะครับ เพื่อที่จะหยุดบรรทุกอ้อยนะครับ แล้วก็หยุดวิ่ง รถในช่วงเทศกาลปีใหม่นี้นะครับ เพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนนั่นเองนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ชมทุกท่าน อย่าลืมกดติดตาม ท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆกับเรา แล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับคนเล่าข่าว ขอบคุณครับ